สวัสดีครับผมมิสเตอร์โน้ตนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ไป ดูบรรยากาศไฟตกแต่งประดับประดาตามถนนราชดำเนินนะฮะเป็นเทศกาลวันแม่แต่ว่าคืนนี้ที่ผมมาถ่ายนี่ยังไม่ใช่คืนเทศกาลวันแม่นะเป็นก่อนก่อนคืนเทศกาลวันแม่เดี๋ยวเราลอง <coughs> ดูไฟประดับถนนกัน <laughs> ผมก็ไม่ค่อย ได้ได้มาดูสักเท่าไหร่ละวันแม่ประจำปีที่กรุงเทพนะก็คือข้างหน้าจะเป็น ท้องสนามหลวงนั่นแหละแล้วก็เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย <coughs> เดี๋ยว เราลองดูไฟประดับถนนกันเรื่อยๆนะฮะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะ เขาจะประดับ เป็นเส้นทางที่ยาวเหมือนกันนะ ตอกข้าวสารจะอยู่ทางขวามือข้างหน้านะ ตอนนี้เราเลยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ไปทางข้างหน้าไฟแดง บางทีอาจจะขี่ช้ามากไม่ได้เพราะว่ารถข้างหลังก็ตามๆกันเนาะ ก็เดี๋ยวลองดูจุดเท่าที่ดูได้ว่าไฟประดับถนนราชดำเนินจะ สวยงามประมาณไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะ ตอกข้าวสารก็จะอยู่ทางขวามือนะ เดี๋ยวเราจะลองวนแถว สนามหลวงดูสักรอบหนึ่งด้านหลังด้วย ว่าเป็นยังไงช่วงเขาน่าจะเตรียมงานเทศกาลวันแม่อยู่ ไปฮะเอา ลองไปวนดูไฟประดับถนน ราชดำเนินกัน ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ถนนราชดำเนินนะเพราะว่าเป็นถนนที่พิธีการไงจัดพิธีการ นะเดี๋ยวเรา ขี่ดู ถนนราชดำเนินกันที่เขาประดับไฟ เทศกาลวันแม่นะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่ก็ขวามือก็จะเป็นสนามหลวงนะ ก็ประดับไฟกันแล้วแล้วก็ใน ในสนามหลวงก็เตรียมงานกันเยอะละเตรียมเวทีเตรียมอะไรอย่างเงี้ยฮะตาม วันแม่ประจำปีอยู่แล้วนะ ก็ เดี๋ยวเราลอง ดูไฟประดับไปเรื่อยๆนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น วัดพระแก้วนะฮะวัดพระแก้วแล้วก็ ข้างในก็จะเป็นพระบรมมหาราชวัง อ๋อมีคนมาจอดถ่ายรูปกันเต็มเลยฮะ เพราะว่าหน้าวัดพระแก้วก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า กลุ่มขี่มอไซค์ต่างๆก็จะมาจอดถ่ายรูปนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันเยอะช่วงกลางคืนนะ เนี่ยฮะผมมองทางไปด้วยนะเพราะว่าใช้กล้องติดหน้าหมวกกันน็อกฮะ นี่ก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นกระทรวงกลาโหมนะช่วงกลางคืนนะฮะ กระทรวงกลาโหมทางด้านขวามือก็จะเป็น กำแพงตอนนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์เลียบกำแพงพระบรม พระบรมมหาราชวังแล้วก็ทางวัดพระแก้วด้วยนะเลียบกำแพงเดี๋ยวเราลอง วนไปทางด้านหลังดูนะ หรืออาจจะยูเทิร์นกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมดู นิดนึงฮะ อันนี้ก็ ก็ติดไฟประดับเทศกาลวันแม่กันทุกปีนะฮะ ไฟจะเปิดทุกคืนนะแต่ว่าจะเปิดไม่ไม่ดึกมากประมาณสักสามทุ่มก็จะเริ่มปิด สามทุ่มสี่ทุ่มนะฮะประมาณนี้ จุดที่ประดับไฟก็น่าจะแค่ประมาณนี้จากที่ผมรู้ข้อมูลแล้วก็เคย ลองขี่วนขี่เล่นดูนะฮะ น่าจะแค่ประมาณนี้อันนี้เราวนกลับไปทางสนามหลวงที่เราวนมาเหมือนเดิมนะ นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่พักโฮมสเตย์อยู่แถวใกล้ๆวัดพระแก้วก็มีเยอะนะฮะกลางคืนเขาก็จะมาเดินออกมาเดินเล่นอย่างเงี้ยช่วงหัวค่ำ แต่ว่าถ้าถ้าเลยสามทุ่มไปแล้วเนี่ยไฟก็จะปิดไฟรั้วนะไฟกำแพง ก็จะปิด กระทรวงกลาโหมขวามือนะฮะ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นกำแพงรั้ววัดพระแก้ว นะฮะ ไม่ได้ดูไฟฮะแต่ดีนะที่สังเกต <laughs> ไฟแดง <laughs> เราจะวนไปทางรอบสนามหลวงนะ ห้ามรถเข้านะฮะแต่ว่าเขาก็ จอดถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเยอะนะฮะ อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่อารักขาอะไรอย่างเงี้ยอยู่หน้าพระราชวังอยู่หน้าวัดพระแก้วนะ คนก็จอดถ่ายรูปกันเยอะนะหน้าวัดพระแก้วทุกคืนแต่ว่าถ้าเป็นเทศกาลก็จะมีไฟประดับ ต้นไม้รอบสนามหลวงนะซ้ายมือก็จะเป็นท้องสนามหลวงกรุงเทพแล้วนะฮะ ที่สมัยก่อนเคยทำพิธีแรกนาขวัญ ป้ายรถเมล์ท้องสนามหลวงก็เลยมาแล้วเนี่ยท้องสนามหลวงก็เข้าไปนั่งเล่นได้อยู่ปกตินะ เราจะวนซ้ายนะฮะ เพราะเรามาจากทางขวา วนซ้าย ท้องสนามหลวงตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมพิธีการนั่นแหละฮะ เทศกาลงานวันแม่นะ ไหนก็จะมีเวทีมี ซุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พรุ่งนี้นะฮะวันนี้ที่ผมมาถ่ายเป็นคืนวันอาทิตย์ที่สิบสองสิงหา คันหน้าก็ รถยนต์ก็คงน่าจะ ดูไฟซ้ายมือก็ป้ายรถเมล์สนามหลวงเหมือนกันนะ ทางหน้าเราจะตรงไปไม่ได้เราอาจจะต้องเลี้ยวขวานะ ตรงนี้ก็จอดมอไซค์ได้นะสำหรับคนที่มา เดินเล่นท้องสนามหลวงนะ ก็จะมีคนเดินวิ่งออกกำลังกายข้างในสนามหลวงได้ปกตินะ ขวาไปทางท่าพระจันทร์กันต่อนะ โอ้เดี๋ยวเราลองตรงไปดิ คือ เดิมๆเนี่ยเขาจะไม่ให้ขี่เข้ามาข้างในนี้นะ ผมเห็นรถเข้ามาเขาให้วนออกได้เหรอ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองวนขวา ออกไปทางหลังได้ไหม อ๋อเขาให้วน อันนี้เลย อ๋อต้องวนซ้ายอย่างเดียว จอดถ่ายรูป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมาจอดถ่ายรูปกันนะ อ๋อไม่ได้เข้าฮะแต่ว่าเขาจอดกันแค่ประมาณนี้ มาดูไฟเหรอมาร่วมงานพิธีการ อ๋อข้างหน้าก็จะเป็นวัดพระแก้วฮะ แล้วก็พระบรมมหาราชวังก็จะอยู่ ทางขวามือ จอดถ่ายรูป จะเป็นเจ้าหน้าที่บ้างอะไรบ้างนะฮะ ไปเดี๋ยวเราวนไปทางด้านหลังดีกว่า ถนนพระจันทร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะฮะขวามือนะ ก็จะเริ่มเงียบๆหน่อยเพราะว่า ย่านแถว บ้านเรือนประชาชนแถวพระราชวัง เขาจะไม่ให้เปิดอะไรดึกคึกคืนอยู่แล้วนะเนี่ยบ้านร้านอาหารก็จะปิดหมด ก็จะเงียบๆแบบนี้นะฮะแถวท่าพระจันทร์แถวพระราชวัง ก็จะมีคนเร่ร่อนนอนบ้างเซเว่นก็ยังเปิดทั้งคืนนะ มีเซเว่นตามบ้านเรือนแถวนี้ แถวนี้อาจจะไม่ได้มีไฟประดับ งานวันแม่อะไรสักเท่าไหร่นะเพราะว่าจะ ไม่ได้เป็นถนนหลักที่รถจะผ่าน ผมจะต้องแซงออกขวาแล้วไม่งั้น รถจะจอดป้ายรถเมล์ข้างหน้านะ แถวนี้นักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก็เยอะนะในช่วงวันเปิดเรียนเปิดอะไรเงี้ย ตอนนี้เรามาทางด้านกำแพงด้านหลังของพระราชวังแล้วนะ เนี่ย พระราชวังนะฮะ ท่าเรือท่าช้างขวามือนะฮะ ห้ามจอดด้วย ไปแต่เราวนไปก่อน ท่าเรือราชินีนะฮะขวามือ ใช่ไหมก็จะเป็นจุดที่ ซ้อมเรือพระราชพิธี อะไรกันตรงนี้แหละฮะที่ที่ผ่านมานะคนประชาชนมาชมกันแน่นพอสมควร กำแพงรั้วด้านหลังของพระราชวังนะซ้ายมือเอ้ยเออซ้ายมือนะฮะ แต่เราจะ วนซ้ายนะฮะ นักท่องเที่ยวก็มายืนถ่ายรูปช่วงกลางคืนกันประมาณหนึ่ง ด้านขวามือก็จะเป็นวัดอรุณนะฮะเป็นองค์พระนอนองค์ใหญ่ในกรุงเทพนะฮะ อยู่ในโบสถ์พระวิหารหลังเนี่ย ตอนนี้ก็ยังอยู่ด้านหลังของพระราชวังอยู่นะเป็นกำแพงด้านหลังของพระบรมมหาราชวังนะ แต่เราลองวนไปตรงเสาชิงช้า เฮ้ถนนราชดำเนินในป่ะตรงนู้นยังไม่ได้วนไปเออ ลองไปดูถนนราชดำเนินในหน่อยดีกว่า เพราะตรงเสาชิงช้าคง ไม่ได้ประดับประดาไฟอะไรมากนะฮะ ตอนนี้กลับมาทางด้านข้างของ อ่าวัดพระแก้วนะฮะเดี๋ยวเรา วน ไปทางเสาชิงช้าแล้วก็ไปทางราชดำเนินใน เราจะผ่านกระทรวงกลาโหมนะฮะเป็น location ที่ หลายๆคนชอบถ่ายรูปมากเลยเนี่ยเห็นไหมฮะสวยมากนะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนเขาก็ยังพอเปิดไฟกันบ้าง พี่ฮาเล่ก็มาถ่ายรูปกัน กระทรวงกลาโหม <laughs> ช่วงบรรยากาศตอนนี้สองทุ่มสิบแปดนะฮะ โอ้ก็มายืนถ่ายรูปกัน น่ารัก ข้างหน้าก็จะเป็นเสาชิงช้ากรุงเทพเป็นวัดสุทัศน์นะฮะ ที่ในยุคสมัยเก่าเขาก็ทำพิธีกรรมต่างๆตรงเสาชิงช้าเนี่ยนะฮะ เราวนซ้ายเลยนะเราจะไม่วนเสาชิงช้านะฮะ ศาลากลางว่าการกรุงเทพนะ อันนี้ข้างหน้าเนี่ยเราก็จะ ไปบรรจบกับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะ ร้านแถวนี้นี่เซเลบมากินเยอะมากเลยร้านอาหารดังอร่อย แต่ผมก็กินแค่บางร้านนะไม่ได้กินหลายร้านทุกร้านเลยไม่รู้ โหลูกค้าเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย ร้านนี้ร้าน มนโอ้ร้านมนดังอยู่แล้วฮะคนมากินเยอะร้านมนอ่ะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะ เราก็จะวนขวา ไปทางถนนราชดำเนิน ใน ไหม หรือผมเรียกผิด มีราชดำเนินนอกราชดำเนินใน อ่ะเขียวพอดีฮะเราไม่ต้องจอด ฮาร์เลย์เยอะเหมือนกันนะฮะจอดซ้ายมือ ขามาเรามาฝั่งนู้นขี่ไปใช่ไหมฮะอันนี้เราขาไปก็เหมือนขากลับแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแวะไปที่ ถนนราชดำเนิน นิดนึง ดูไฟประดับหน่อย เขาจะมีแค่จุดแถวๆนี้ฮะถ้าเป็นจุดอื่นก็จะไม่มีไฟประดับแล้วไง มาแล้วฮะถนนราชดำเนินหลังจากออกจากสี่แยกมาเมื่อกี้นะ เขียวพอดีเลย ไฟก็จะคล้ายๆกันเหมือนๆกันหมดเลย จะมีประดับประดาถนนแค่ถนนหลักนะถนนรองอะไรเงี้ยจะไม่มีประดับ คุณนะข้างบนเขาแขวนไฟอยู่ข้างบน เหมือนฟ้าแลบนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าตรงนี้คือเป็นกองทัพภาคที่หนึ่ง